ถึงงานวันนี้หนะครับวันนี้ได้แต่งชุดเจ้าสาว บ้างเป็นไงบ้าง
คือจริงๆคบมาปีนี้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
งานแต่งงานจริงๆยังไม่เคยถ่ายชุด
เรา
แบบนี้เลย
งานแต่งงานเราเป็นแบบไทยไทยล้านนาเนาะ
เป็นไทยล้านนาครับก็แต่งเป็นผ้าสิ้นเป็นแบบจัดงานง่ายๆในวัดแต่งในวัดอย่างเงี้ยไม่เคยถ่ายพรีเวดดิ้งไม่เคยแต่งชุดแบบ
อืม ใช่ค่ะ แบบเนี้ย
แบบเนี้ย
ค่ะแล้วเรารู้สึกเป็นยังไงบ้างครับพอได้พอได้ใส่ชุดนี้
เพิ่งเคย สานฝัน
<laughs> อาจจะเป็นสานฝันเขาแต่ว่า
ค่ะ
เออ
แต่ผมไม่ได้ไม่ได้นึกแบบเออมันเหมือนมันเหมือนมันเลยไปเยอะมากแล้ว
ไม่ได้นึกถึงตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เพราะจริงๆตอนเขาขอแต่งงานใช่ป่ะพอเขาขอปุ๊บอีกสามวันแต่งเลยเราก็แบบไม่ได้อะไรเลย
เขาก็ไม่รู้คือเขาไม่รู้อะไรเลย
แล้วก็ไม่ไม่รู้ชุดไม่รู้อะไรเลยเขารู้เขาบอกแต่ว่าเตรียมผ้าสิ้นไว้ให้แล้วแต่
อืม
ค่ะ
ไม่มีเสื้อนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวหาซื้อเลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วอีกสามวันก็แต่งเลยก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายพรีเวดดิ้งไม่ได้อะไรอย่างนี้เลยค่ะ
อืม
อย่างหลายคนอยากรู้ว่า ยี่สิบ ปีที่คบกันมาเนี่ยเรามีการวิธีดูแลความรักกันไงบ้าง
อยู่กันเหมือนเพื่อนนะคะก็เลยแบบอยู่ได้ยาวเนาะ
คือบางทีเราต้องมองข้ามอะไรที่มัน เป็นเรื่องไร้สาระไปให้เยอะๆครับบางทีมัน คนมันอยู่ด้วยกันอ่ะมันมันต้องมันต้องปรับตัวค่อนข้างมากแต่ด้วยความที่โชคดีคือเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วอยู่กันแบบยี่สิบปีอ่ะไปไปมามาหาสู่กันเงี้ยยี่สิบปีมันก็เลยทำให้ มันโดนปรับมาหมดแล้วพอวันที่มันต้องมาอยู่กันจริงๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มันกลายเป็นเรื่องปกติ เหมือนเป็นเป็นกำลังใจในการทำงานในแต่ละวันมากกว่าครับ
แล้วณทุกวันนี้ยังมีทะเลาะอะไรกันอยู่ไหมแบบ
เอาเอาว่า
ผมไม่เคยนะเอาจริงๆไม่เคยทะเลาะ
ไม่เคยทะเลาะเลย
เอา
กันเลย
ดีกว่า
ละค่ะเริ่มแล้วค่ะตอนนี้แล้วค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงไม่เคยทะเลาะเลยค่ะ
จริงๆไม่ไม่ ไม่ไม่แทบไม่มีเลยจะมีแค่แบบ
อืม
หยุมหยิมอ่ะซึ่งไม่ไม่เรียกว่าทะเลาะหรอกเรียกแค่แบบ
ค่ะ
ถกเถียงปัญหาที่ไม่เข้าใจกันมากกว่าแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบโอ๊ยงอน
อืมไม่ไม่มี
ไม่มีไม่เคย
ค่ะ
แล้วเราต้องมีเราต้องปรับต้องจูนกันไหม
ต้องถามเขาพี่อะไม่ค่อยได้ปรับอะไร
อ่ะพี่เอาเป็นไงบ้าง
<laughs> เป็นคนน่าสงสาร
เออ
โอ้ยถอนหายใจ
พูดได้จริงๆเหรอ <laughs> ก็ก็ไม่ไม่ได้ถึงกับปรับหรอกครับก็พยายามทำความเข้าใจคือคนเราโตมามันไม่เหมือนกันอะแต่ละบ้านพี่น้องโตมาด้วยกันมันยังไม่เหมือนกันเลยดังนั้นคนสองคนเนี้มันต้องมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ต้องก็ต้องปรับ
อืม
ครับ
อะไรที่ที่มัน ไม่ใช่หรือไม่ถูกหรือเราไม่ชอบก็เราก็ต้องบอกค่อยๆบอกว่าอันนี้นะอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับรวมถึงตัวเราเองด้วยไม่ใช่ว่าเขาจะต้องเป็นคนปรับอย่างเดียวบางทีผมก็รู้ว่าเขาชอบหรือไม่ชอบอะไรผมก็พยายามปรับตรงนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องที่เป็นปกติมากๆเลยอยู่ด้วยกันไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
อืม
แล้วตอนนี้วางแผนครอบครัวยังไงบ้างคะจะมีลูกกี่คนอะไรยัง
อ
โอ
ไง
ืม้
ย
คุยกันตั้งแต่ต้นแล้วแหละว่าแบบไม่ไม่ไม่ได้
ค่ะ
คงไม่ได้มีแล้วครับ
อยากมีลูกนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ
ตอนนี้คือมันเลยสี่สิบห้าไปแล้วทั้งคู่อ่ะมันจะ
อ่
ค่ะ
มามีตอนนี้ก็ก็เรื่องความไม่แข็งแรงของเด็กด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน่หลายๆอย่างแล้วก็เรารู้สึกว่าเราเลยเรื่องพวกนั้นมาเยอะมากแล้วแล้วก็หลานๆเยอะ
า เออใช หลานก็เยอะค่ะแล้วก็แบบที่
ค่ะ
ลูกน้องๆอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะ
รับเลี้ยงเด็กไว้อะไรเงี้ยก็เยอะอยู่
ค่ะ
อืมก็เลยแบบไม่ไม่จำเป็นต้องมีเองแล้วมั้งเราก็
อืม
แล้ว
ก็อยู่สนุกดีสองคนค่ะ
แฮปปี้ดี
แล้วอย่างทางครอบครัวล่ะครับเขาไม่แบบอยากให้เรามีเหรอหรือว่าไง
ไม่นะคะ
ครอบครัวเขาคงเข็ดเพราะว่าหลานๆที่เขามีอยู่ทุกวันนี้เขาก็คง
อืมเพราะ ก็แสบมากอยู่
เขาคงเห็นแล้วว่าเออไม่ต้องเอามาเพิ่มหรอก
<laughs> อืม
แค่นี้ก็เหนื่อยจะแย่แล้วอะไรเงี้ย
ก็โอเคค่ะน้องชายพี่แอมเขาก็มีลูกแล้วก็ฝั่งเพียว
อืม
ครับ
เขาก็มีไม่ไม่มีปัญหาอะไร
ฝั่งคุณแม่ผมก็แบบเป็นคุณยายอายุแบบเยอะเกินไปแล้วถ้าจะต้องมามีตอนนี้แล้วต้องโอ้ยผู้หญิงอายุเจ็ดสิบสี่
น่าจะช่วยเลี้ยงไม่ไหว
เจ็ดสิบห้าต้องมานั่งอุ้มเด็กดูแลตลอดมันก็
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
แล้ววันนี้คุณพี่เห็นในลุคลุคนี้เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
สวยใช่ไหมยิ้มแบบเนี้ย
คือผมเป็นคนไม่ค่อยชอบชอบให้เขา
เขาชอบให้พี่แบบหน้าล้นๆหน้าสดๆอ่ะอืม
เอ่ออะไรอย่างเงี้ยเป็นปกติอยู่ด้วย
อ๋อ
ใส่ชุดกีฬาอะไรอย่างเงี้
กันก็ไม่ อะไรประมาณอย่างนั้นอ่ะ
ยอืม
เป็นไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นกับการที่ที่เขาแต่งหน้าเท่าไหร่
อันนี้เขาจะแปลกๆแต่งหน้าเยอะอืม
แต่ไม่ว่าลุคไหนก็สวยหมดเลยใช่ไหมคะ
ก็สวยจนชิน
เอ
อืม
เห็นมาตั้งแต่แบบโหอยู่
อ
พี่เห็นมาตั้งแต่อายุยี่สิบสามยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เออยี่สิบสามยี่สิบสี่อ่ะ
ค่ะ
อืมชินแล้วค่ะเห็นมาทุกลุคแล้วค่ะ
อยู่มานาน
อ่ะอย่างย้อนกลับไปนิดนึงเรื่องลูก
อยู่มานานมาก
ครับ
อย่างเราแบบไม่มีสักแวบเลยเหรอที่คิดแบบว่าอยากจะมีหรืออะไรเงี้ยแบบ
มีผมเคยพูดกับเขาว่าบางทีเราก็อยากมีเบบีไงแต่ว่า
อืม
อ่าเราต้องคิดไม่ใช่แค่อยากมีเหมือนเหมือนอยากมีลูกสุนัขแล้วก็ไปซื้อมาเลี้ยงแล้วก็แบบเฮ้ยมันน่ารักดีมันต้องมีการ
อืม
management ยาวๆมันอายุเท่านี้แล้วยังไงโตไปกว่านี้แล้วยังไงแล้วเวลาเรียนล่ะ
มันต้อง plan ยาวเนาะ
เรียนที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทุกอย่างที่มันพูดมามันมันคือมันคือปัญหาที่มันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆในอนาคตแล้วเรารู้สึกว่าเราเราสองคนอยู่กันแบบเนี้ยแล้วเราไปไหนมาไหนเราไม่มีห่วง
อืม
แล้วเราสนุกกับการได้ใช้ได้ใช้ชีวิตแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมันโอเคแล้วเพราะสุดท้ายไม่ว่าจะมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนอนป่วยอยู่บนเตียง
อืม
ไอ ซี ยู มีญาติล้อมหมดหรือเป็นตายอยู่ข้างถนนเนี่ยสุดท้ายลมหายใจสุดท้ายตายอยู่ดี
อืม
มันเอาอะไรไปไม่ได้อยู่ดีฉะนั้นไอ้ ตื่นมาแล้วหายใจแล้วอยู่กับคนที่เรารู้สึกว่าดีมีความสุขแล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ผมว่ามันก็ก็พอแล้ว
ก็โอเคแล้วค่ะ